แปรงซะเลโม่แปรงแปรง น้องนัทหยิบยาสีฟันให้น้องด้วยลูก เอาแปรงสียาสีฟันให้น้องหน่อยน้องนัทลูก ทำดีๆ น้องนัท เป็นผู้หญิงนะให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ หลังไม่ทุบให้หลังหักเลย ยิง ยิง ไปแม่แปรงให้มาแล้ว น้องนัทไปน้ำยาบ้วนปากให้น้อง ทำดีๆเดี๋ยวโม่รู้สึกว่า หลังนี่เหนียวหนึบเป็นนักนะ จะเหนียวเลย
อะไร
มาอะไร เอาให้น้องด้วยลูก
อ้า
ทะลึ่งให้มากนะเดี๋ยวเหนียวเลย เสื้อก็ไม่ใส่จะถอด
เอาร้อนมาก
ร้อนเพราะอะไรอ่ะซิทอัพ ซิททำไมอ่ะซิกแพคมีหรือเปล่าเนี่ยมีแต่พุงอ่ะ
แม่
เออไม่มีพุงไม่มีพุง เอากิ๊บออกไปเข้าห้องนอน น้องนัทเสร็จแล้วยังลูกทาตาด้วยอย่า
ไม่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 
ไม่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 อะไร
ไม่
ล้างมือไป ไปแม่ทาให้มันเป็น
ไม่
มาตรงนี้
ทำเอง
อะไรเธอ
ภาษาไทย
มาตรงนี้
ทำให้เพื่อนดูหน่อย
มาตรงนี้ มา มาตรงนี้
พอแล้วพอแล้วง่วงแล้ว ล้างมือยัง สวยแล้ว ไปเลยเข้าห้องแล้วหลับตาเลยนะ
รู้ผมไม่เก่ง ง่ายๆ
ถอดเสื้อทำไมอ่ะแม่ไม่เข้าใจ
ร้อนเนี่ย
แล้วถอดทำไมอ่ะทำอะไรมาเล่นเล่นกล้ามไงซิทอัพ
ไม่ใช่เล่นนะ ยิงลอตเตอรี่ปุ๊บปั๊บ
ไปคิงคองอยู่ไหน
บ๊ายบาย
พูดอะไรขอให้ทุกคนนอนหลับฝัน
แล้วเราฟังดี
อืมคิดถึงผมด้วย
คิดถึงผมด้วย
อืม
แล้วก็อะไรอีก
ชอบอะไรอ่ะจะพูดอะไรอ่ะพูดให้เพื่อนๆอะไร
อืม
เข้ามาอะไร
ทำไมเขาไม่ไปเดียว
อืมอยากให้นิโม่ทำอะไรบอก
เอ็ม อะไร
อยากให้นิโม่ทำอะไรบอกเดี๋ยวนิโม่ทำให้ดู
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อืม อยากให้นิโม่เต้นหรือว่าอยากให้นิโม่ทำอะไร
โอเค
โอเคนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนตีเทนนิสแต่เช้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ แรปแรปแรป
เอ้า
ฝันดีครับพี่น้อง
แม่เดี๋ยวผมพูดนั่นเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคหนูพูดหนูพูด
โอเคเอาใหม่ ละฟันดีพี่ ดอก
สวัสดีครับด้วย เอามา เป็นไร เป็นไร
Nej, jag måste gå tennisen imorgon. Okej, det gått.
อะไรอะไรอะไร
Imorgon tennis.
ภาษาไทย บอกกี่ช่องแล้วฮะ แม่คนไทยเปล่า ฮะ ถามว่าแม่คนไทยเปล่า ฮะ แม่คนไทยเปล่าเนี่ยฮะเอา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 เดี๋ยวหัวโขกแม่ลูก จะเป็นอายอะเป็นอาย แม่เป็นคนไทยป่ะ ถามว่าแม่เป็นคนไทยไหม แม่เป็นคนไทยไหม แม่เป็นคนไทยไหม